เป็นเห็ดอะไรครับ นี่เป็นเห็ดขิงเห็ดขาครับ นี่อีกดอก นี่น่าจะไม่ใช่ มันมียาง นี่เป็นเห็ดโคนครับ เป็นเห็ดโคนดอกเล็กๆ เห็ดปวกครับ นี่อีกดอกครับ สองดอก แล้วก็ นี่เป็นเห็ดอะไร เห็ดถ่านไฟครับ เห็ดถ่านไฟ จะพูดเบาๆหน่อยเพราะมีเสียงคนอยู่ข้างบน อันนี้ลักษณะเหมือนคนจะเยอะนะครับ มาคนมาเก็บกันเยอะเลยวันนี้ เห็ดมันก็ออกไปทั่วครับ นี่เห็ดแดง ไม่เอา เราหาเห็ดกันอยู่ครับ วันนั้นก็ได้นี่เลย โอ้เต็มน้ำโคกเลย ดู ครับ เห็ดเพิ่งออกครับ นี่ครับหนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก แปดดอก เก้าดอก สิบดอก สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ดอกเล็กๆครับ แกงอร่อยนะ มีอีกนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เห็ดน้ำม้อยครับ ยี่สิบเจ็ด มีเห็ดไข่นก ยี่สิบเจ็ดดอก นี่ครับ มีคนหาอยู่ข้างบนคนหนึ่ง ลองกลับครับ จะไม่ตามเขาละ กลับมาที่เดิม นี่ครับ เดินมาค่อยเจอตรงร่องห้วยนี่สองสามดอก สวยเลยดอกนี้ถ่ายเป็นรูปหน้าปกครับ จะได้สวยๆหน่อย สวยครับ นี่อีกดอกนึงใต้ก้อนหินครับ ดันก้อนหินขึ้นมาเลยนี่อีกดอกครับ ขาวจั่ว สวยเลย เก็บเห็ดตามตูดเขาครับ ไม่ค่อยได้เยอะหรอก เดี๋ยวต้องเดินไปนำหน้าเขาครับ ตามตูดเขาเขาหาไปหมดแล้ว จะย้ายสายสถานที่สักแป๊บนึงนี่ครับดอกเดียว อีกดอกสองดอกนี่ครับสามดอกครับ <coughs> สามดอก สี่ดอก น่าจะเก็บเน่าแล้วครับ นี่อีกดอกครับ นี่อีกดอก อยู่ปนกับก้อนหินขาวๆครับ นี่ก็มีครับ ในนี่ก็มีครับ สองดอก สวยๆเลยใต้ใบไม้นี่อีกดอกนึงดอกครับเอากิ่งลงไปนู่นดอกด้วยไม่เห็นนะครับอยู่ใต้ใบไม้จะตามดอกที่กิ่งลงมาข้างล่างกันนี่ครับ นี่ครับสามสี่ดอกครับ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกเล็กๆครับ ต่อตัวห้วยจะนั่นน่ะเฮ็ดดาน
อืมอืมอืม
ฮะ
เฮ็ดกัน
นี่ครับ คนเก่งๆเขาจะมีทางเดินเขาอยู่ครับตามร่องห้วย
มันออกตามนี้
นี่ครับเห็ดถ่านไฟ
ตั้งแต่ไปไปป่านี่
อืมเมื่อกี้ป้าหันหมู เห็ดถ่านไฟครับ
อะไรดำๆ
นี่ครับดอกเล็กๆ เมื่อกี้เขาก็เดิน เดินผ่านมาตรงนี้เองครับร่องห้วย ดอกเล็กๆมันอยู่กับก้อนหินนะครับคงไม่เห็นเนาะ นี่ครับ นี่ครับเมื่อกี้เขาเดินไปตามร่องห้วยนี่ เมื่อกี้เขาบอกว่า เห็ดตาลต้องเดินตามลำห้วยนะครับ เพื่อจะหา เห็ดตาลก็ตามชื่อครับเป็นสีน้ำตาล ขาสีขาวๆครับ เห็ดน้ำแป้ง เมื่อกี้เขาผ่านจากนี่ไปแล้วก็พอดีผมเหลือบเห็นนี่อีกดอกนึง เห็ดพุงหมูครับสองดอก นี่ครับ เมื่อกี้เขาก็เพิ่งเพิ่งผ่านไป หรือว่าเขาลงที่อื่น นะครับห้วยนะครับเมื่อกี้เขาเดินผ่านนะครับ เจอต้นผักหวานป่าครับ อีกหน่อยเราจะทำคลิปไป หาผักหวานนะครับ ก็มันผ่านไปไม่นานนะผักหวานเพิ่งจะ พ้นฤดูกาลไปไม่นานนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงของเห็ดเนาะ หาเก็บทุกวันนะครับ เล็กๆบางครั้งผมก็เกรงใจเหมือนกันเอาลงได้ทุกวันวันสองสามคลิป แต่ก็ มีคนดูครับ มีคนดูก็ต้องเอาลง ถ้าไม่มีคนดูก็เว้นระยะช่วงๆห่างๆหน่อย แสดงว่ามีคนสนใจเยอะอยู่ครับ นี่ต้นผักหวาน สองต้น สามต้น เราจะไปขุดไปปลูกที่บ้านนะครับ แต่ขุดไปทีไรก็ตายตลอดเลย ไม่รู้มันเป็นอะไร โอ้ครับเจอนี่สองดอก นี่เห็ดพุงหมู บานๆเลย หอยทากก็ติดมาอีก บานครับต้อง ยัดจับยัดใส่ถุง นี่อีกดอก พูดถึงผักหวานนะครับ <coughs> รถเล่ที่มันขายตามหมู่บ้านนะครับ มันจะมาขุดตามเง่า เง่าแล้วเอา เอาไปจุ่มน้ำยาเร่งราก แล้วก็มันจะออกมาครับ ยอดมันจะออกมาเหลืองเหมือนกับ เขา เหลืองเหมือนกับที่เขาเก็บ เก็บมากินนะครับ ถ้าว่าได้ยินคลิปนี้ก็อย่าไปซื้อครับ เพราะว่าเอาไปปลูก เขาไปปลูกมันมัน มันจะตายครับ น้ำยาเร่งรากมันหมดอายุมันก็จะตายครับ เห็นในเว็บเขาก็คุยกันเยอะครับ แต่เวลาเขามาขายนี่ยอดมันจะเยอะมากเลย อย่าซื้อครับ เป็นพวกหลอกลวงครับ มันจะเป็นเป็นเง่าครับ แล้วก็มียอด ยอดอ่อน แตกออกมาเยอะเลย พอหมด หมดไอ สารเร่งรากมันก็จะ ตายไปครับ เอาไปปลูกไม่เป็นหรอกครับ เห็ดพุงหมู เห็ดอะไรอยู่ใต้ใบไม้ เห็ดสาหางครับ สาหางนี้ ท้องมันจะห่างๆ ดอกเล็กอยู่ครับ คลิปเมื่อวานก็จัดไป เยอะนะครับ เห็ดสาหาง